สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งกับพี่บิวตี้นะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะพี่บิวตี้จะมาสอนเกี่ยวกับการรักษาเบื้องต้นของ ACS นะคะ เราก็จะมีเทคนิคการจำง่ายๆเลยนะคะ ก็คือใช้หลักโมนานะคะ ก็จะมีตัว M ตัว O ตัว N แล้วก็ตัว A นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าแต่ละตัวนะคะ ย่อมาจากอะไรกันบ้างนะคะ ไปดูที่ตัวแรกของเราเลยนะคะ ตัวแรกของเรานะคะก็คือตัว M นะคะ ย่อมาจากตัวของมอร์ฟีนนะคะ ซึ่งจะช่วยในเรื่องของ reduce pain and anxiety นะคะ ก็คือช่วยลดอาการปวดแล้วก็อาการวิตกกังวลนะคะ ต่อไปตัวที่สองนะคะ ก็คือตัว O นะคะ ย่อมาจากออกซิเจนนะคะ ปกติแล้วนะคะในกรณีที่เป็น ACS นะคะ เราก็จะมีการให้ออกซิเจนเพื่อเป็นการ support เนาะ แต่ว่าก่อนที่จะให้เนี่ย เราก็ต้องมีการประเมินนะคะออกซิเจน sat หรือว่าออกซิเจนปลายนิ้วนะคะ ปกติเนี่ย เมื่อก่อนเราก็จะ keep นะคะมากกว่าหรือเท่ากับนะคะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่ว่าปัจจุบันนะคะ เขาจะ keep ค่อนข้างต่ำนิดนึงเนาะ ก็จะ keep ออกซิเจน sat นะคะมากกว่า เก้าสิบถึงเก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์นะคะ ในกรณีที่ต่ำมากๆนะคะ เราก็สามารถให้ออกซิเจนเพื่อเป็นการ support ได้นะ ต่อไปนะคะตัวที่สามของเรานะคะ ก็คือตัว N นะคะ ก็คือไนโตรกลีเซอรีนนะคะ ตัวของอ่าไนโตรกลีเซอรีนนะคะ เขาจะมีฤทธิ์นะคะในการขยายหลอดเลือด ไม่ว่าจะเป็นหลอดเลือดแดงหรือว่าหลอดเลือดดำนะคะ ซึ่งอ่าจะออกฤทธิ์เลยนะคะ ส่วนใหญ่จะออกที่หลอดเลือดดำเนาะ พออ่าไปออกฤทธิ์ที่หลอดเลือดดำนะคะ ก็เลยทำให้อ่าเลือดนะคะ กลับเข้าสู่ปอดนะคะ น้อยลงเนาะ ก็เลยช่วยลดในเรื่องของ preload ในหัวใจนะคะ ที่เป็น left ventricle นะคะ ก็เลยทำให้ความต้องการใช้ออกซิเจนของกล้ามเนื้อหัวใจเนี่ยลดลง ก็เลยช่วยบรรเทาในเรื่องของอาการเจ็บแน่นหน้าอก แล้วก็ที่สำคัญเลยตัวยาเนี่ยเราจะได้ยินบ่อยๆนะคะ เวลาที่ผู้ป่วยมีอาการเจ็บแน่นหน้าอกนะคะ เราก็จะได้ตัวยาที่เป็นไอโซดิล ห้า มิลลิกรัม sublingual นะคะ ก็คือให้อมใต้ลิ้นเนาะ ซึ่งยาเนี่ยจะออกฤทธิ์เร็วมาก แล้วก็จะช่วยบรรเทาอาการนะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกเลยคือตัวของไนโตรกลีเซอรีนตัวนี้มันจะขยายหลอดเลือดใช่ไหม ดังนั้นสิ่งที่เราต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษเลยคือในเรื่องของ บี พี drop นะคะ เพราะว่าพอมันขยายหลอดเลือดแล้วอาจจะทำให้ บี พี drop เราก็ต้องประเมินสัญญาณชีพเนาะ ทั้งก่อนให้ยาหลังให้ยานะคะ นี้ค่อนข้างสำคัญมากๆ ต่อไปนะคะ ตัวสุดท้ายเลยคือตัว A นะคะ ตัว A เราก็อาจจะจำนะคะ มาจากแอสไพรินนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วนะคะในตัวของตัว A เนี่ย ก็จะมีทั้งแอสไพรินแล้วก็ Plavix หรือว่า clopidogrel นะคะ ปกติแล้วนะคะ เราก็จะให้ยากลุ่มที่เป็น antiplatelet นะคะ ซึ่งในที่นี้นะคะ ก็จะมีตัวของแอสไพรินนะคะ สามร้อยยี่สิบห้า มิลลิกรัมเนาะ มันจะเป็น เขาจะเรียกว่า เอ่อ แอสไพรินเนี่ย มันจะมี สอง ขนาดนะคะ ก็จะมีแกไฟกับแกวันนะคะ ถ้าเป็นขนาด สามร้อยยี่สิบห้า มิลลิกรัมเนี่ย จะเป็นแกไฟนะคะ แล้วก็ในส่วนของ Plavix หรือว่า clopidogrel นะคะ สามร้อย มิลลิกรัมนะคะ ปกติเนี่ย ตัวของ Plavix นะคะ จะมีแค่ เจ็ดสิบห้า มิลลิกรัม เราก็จะอาจจะให้ไปประมาณ สี่ tab นะคะ ก็จะได้ประมาณ สามร้อย มิลลิกรัมพอดีนะคะ ก็จบแล้วนะคะสำหรับการรักษาเนาะ เป็นการรักษาในเรื่องของ ACS ถูกไหม ซึ่งก็จะมีหลักจำว่าอะไร M O N A อ่า โมนา นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่รับชมและก็รับฟังเนาะ ครั้งหน้าพี่บิวตี้จะมีความรู้อะไรดีๆมาฝากทุกคนนะคะ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ ส่วนใครที่อยากติดตามก็สามารถติดตามตามช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมและก็รับฟังนะคะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ